เราไปดูเชลซีกันบ้าง
เชลซีเจอกับคริสตัล
รอด
พาเลซ
รอด
นำก่อนแล้วก็โดนตีเสมอในช่วง ก่อนจบครึ่งแรกนะครับมูดริกยิงอีกแล้ว
ค่ะ
นะครับเสร็จแล้วก็ไปโดนโอลิเซ่ซัด1-1นะครับแต่ว่าในช่วงท้ายเกมนะครับเชลซีมาได้ชนะจากการได้จุดโทษเหมือนกัน
นี่
นะครับมาดูเอเก้นะครับโดนเตะแล้วก็ลุกขึ้นมายิงเอาชนะคริสตัล พาเลซไปได้2-1นะก็ถือว่าเชลซี คล้ายแมนยูไนเต็ดครับ ทีมนี้ก็คือขึ้นขึ้นลงลงพอๆกันนะครับแมนยูเนี่ยจะเป็นนัดเว้นนัดเชลซีอาจจะมา2แล้วก็ไป1หรือบางทีอาจจะไป2เลยก็ได้นะฮะ
แต่ทุกคนคือเท่าที่เคยคุยกับแฟนเชลซีเขายังบอกว่าก็ยังมีความหวังเพราะว่าเล่นแล้วก็ดู ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อ่ะคือบอลยังมีทรงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ย
โอ้ ผมงงกับแฟนเชลซีที่พูดแบบนี้มากเลย
ทำไมอ่ะเฮ้ยแต่นี่ไปคุยกับคุณจริง
ว่าบอลมีทรงอะฮะ
เขาก็บอกว่ามันก็ยังดูโอเค
โอ้แมนยูก็เคยมีทรงแบบเนี้ย
อ๋อเหรอ
แต่ถ้าไม่ได้แต้มบ่อยๆ
แต่ไม่ได้แต้มบ่อยๆก็ไม่ดีนะ
มันก็ต้องมีปัญหา
ทรงดีแต่ไม่มีแต้มก็ไม่ได้นะ
แต่เขาอาจจะบ่นว่าเขาไม่มีกองหน้าที่แบบ
ปรับ
ไว้ใจได้อาร์มันโดโบรยากับนิโคลัสแจ็กสันรวมกันยัง
ไม่ได
<laughs> ซื้อค้นใหม่ดีกว่า
ใช่ซึ่งพอดเองก็แน่นอนค่ะเชื่อว่าตลาดมกราคมนี้ต้องขยับแต่ก็ต้องไปคุยกับเจ้าของทีมอะ
อืม
เรื่องการจะใช้เงินนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าเกมนี้จะชนะแต่โปเชตติโน่ก็ไม่ค่อย
ครับ
happy นะคะบอกว่าลูกทีมเขาต้องใจสู้กว่านี้
อืม
นะคือมันไปชนะตื่นเต้นไง
ครับ
ถูกปะล่ะคือเขาบอกว่าอยากจะให้รักษาความดุดันคงเส้นคงวามากกว่านี้นะสำหรับการเล่น คือเขามองว่าเชลซีสร้างโอกาสได้มากมายเลยแต่สุดท้ายเนี่ยก็ มันต้องไปตื่นเต้นไปลุ้นอย่างนี้มันก็ไม่ไหวไงอย่างเชลซีเนี่ยชนะในบ้านได้3นัดติดแต่นอกบ้านแพ้รวด4นัดอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งมันคือความไม่สม่ำเสมอของทีม
อืม
นะแล้วก็ต้องยอมรับว่าอย่างพรีเมียร์ลีกก็เป็นลีกที่ยากนั่นแหละแล้วก็จำเป็นต้องที่จะบิวตัวเองให้มากกว่านี้มีความสม่ำเสมอมากกว่านี้ครึ่งแรกของฤดูกาลก็ดูมีทั้งขึ้นทั้งลง
อืม ครับ อืม
นะแล้วก็เป็นการแข่งขันที่ยากแต่ก็ยังมองในแง่บวก